สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นำพาเพื่อนมารับชมบรรยากาศการเกี่ยวข้าวของทุ่งนา อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลูกข้าวนาปีนะฮะ เกี่ยวข้าวปีละครั้ง วันนี้นำพาเพื่อนมารับชมนะครับ รถเกี่ยวข้าวทีมงานซอกกราว รถเกี่ยวข้าวร่ำรวยการเกษตรนะฮะ เป็นรถเกี่ยวข้าวที่มีคุณภาพอีกคัน ของบ้านกระโดนนะครับตำบลไพศาลอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หมู่บ้านผมนะครับ ชื่อว่าหมู่บ้านกระโดนนะฮะก็จะมีรถเกี่ยวข้าว ประมาณ 5-6 คันนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถ เกี่ยวข้าวที่เป็นรถอู่นะครับ เป็นรถอู่ใหญ่ ส่วนรถเกี่ยวข้าวที่เป็นรถ คูโบต้านี่ไม่มีแล้วนะครับ ขายกันหมดแล้ว ก็ยังคงไว้นะรถเกี่ยวข้าวที่เป็นรถอู่ขนาดใหญ่ เป็นรถเกี่ยวข้าวขนาดใหญ่แล้วก็เป็นอู่ใหญ่นะครับ ส่วนรถเกี่ยวข้าวที่เป็นรถของค่ายญี่ปุ่นก็ขายทิ้งกันหมดแล้วนะ กับรถเกี่ยวข้าวทีมงานซอกกราว วันนี้นะครับประเดิมเริ่มแรกนะลงเกี่ยวข้าวตั้งแต่7 โมงนะฮะ ตั้งแต่7 โมงเช้า ก็ เสร็จแล้วประมาณ8 ไร่นะฮะ ก็วันนี้ก็ตั้งแต่ลงตั้งแต่7 โมงเช้าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ยังใช้งานคล่องอยู่นะครับ กับรถเกี่ยวข้าวทีมงานซอกกราว รถเกี่ยวข้าวร่ำรวยการเกษตรนะ ขนาดตัวเดินนะครับ ขนาดของรถตัวเดิน อุ้ม ก็ถือว่าออกแบบมาลงตัวนะฮะ เพราะว่า ส่วนใหญ่โซน อำเภอประโคนชัยนะโซนอีสานใต้เวลาที่จะขนย้ายข้าว ส่วนใหญ่ก็จะใช้รถกระบะนะฮะ คอกประมาณนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ตัน8ตัน9นะฮะ น่าจะไม่ถึง2 ตันนะครับ สำหรับรถ ที่ใช้ในการขนข้าวก็เป็นรถกระบะขนาดเล็ก ขนาดนี้ก็เหมาะ แล้วก็พอดีกับอุ้มของ รถเกี่ยวข้าวนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะครับว่า รถเกี่ยวข้าวที่เพื่อนๆได้เห็นนี้อาจจะเคยผ่านสายตา มาบ้างเนาะ นะอาจจะผ่านสายตามา ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะหลายคนหลายท่านก็มาถ่าย นะรถเกี่ยวข้าวคันนี้ เป็นรถที่นะถือว่า มีขนาดกลางนะแล้วก็เครื่องยนต์นี้ใหญ่นะฮะ เพราะว่าเวลาที่โชเฟอร์ขับแต่ละครั้งนี่ไม่ค่อยเร่งเครื่องนะครับ สอบถามจากเจ้าของบอกว่าเครื่อง 260 แรงม้านะ ก็มีข้อดีตรงที่ว่าถ้าหากว่าเป็นเครื่องใหญ่เนี่ยเวลาที่ใช้งาน นะเครื่องจะไม่โหลดนะครับ แล้วก็เวลาที่เราขับ เวลาที่เราใช้งานไม่ต้องเร่งเครื่องมากนะเพราะว่าเครื่องแรงอยู่แล้วนะ ถ้าว่าเป็นเครื่องเล็กนี่ต้องเร่งเครื่องถึงจะสามารถ ทำงานอย่างประสิทธิภาพนะฮะ กับทีมงานซอฟกราว เจ้าของก็คือเสียเดชนะฮะ เสียเดช ตอนนี้ก็มีรถเกี่ยวข้าวที่อยู่ในค่ายอยู่ในโซนอยู่ในทีมงาน2 คันด้วยกันนะคันนี้ก็ เป็นแต่เขาพูดแบบภาษาเขาก็เรียกว่าคันเล็กก็จะมีอีกคันหนึ่งเป็นคันใหญ่ เท่าที่ผมดูด้วยสายตาก็ดูแล้วน่าจะขนาดเท่าๆกันนะฮะ อันไหนคันเล็กอันไหนคันใหญ่ไม่รู้นะฮะ แล้วมาดูพาเพื่อนมาดูนะครับว่า นะฮะเกี่ยวข้าวมา เมล็ดข้าวจะเป็นมาในรูปแบบไหนนะครับสะอาดครับ แล้วก็นาตรงนี้เป็นนา ข้าวตั้งด้วยนะครับข้าวยืนก็เลยทำให้ ไม่มีปัญหาเรื่องของ น้ำเรื่องของความชื้นนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับฝีมือของคนขับด้วยนะ ทีมงานซอฟกราวนี่ซื้อรถมาประมาณ 6-7 ปีแล้ว ชั่วโมงการขับ เยอะนะฮะประสบการณ์สูง ไว้ใจได้เลยนะครับทีมงานซอฟกราวเวลาเกี่ยวข้าวที่ไหนนี่ ไว้ใจได้เลยกับโชเฟอร์นะครับ เสียรวยนะครับเสียรวย ถือว่าเป็นทีมงานคุณภาพอีกทีมงานหนึ่งนะครับของอำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์ เพื่อนคนไหนสนใจนะครับอยากจะติดต่อว่าจ้างนะฮะ ไปเกี่ยวข้าวนาปีนาปรังก็มาติดต่อได้เจ้าของ ชื่อเสียเดชนะครับกับทีมงานซอกราวถ้าหากว่าเพื่อนๆ เข้ามาในละแวกของหมู่บ้านกระโดนตำบลไพศาลประโคนชัยก็สอบถามได้ว่า บ้านเสียเดชอยู่ตรงไหนนะครับ เพื่อนๆสนใจอยากจะติดต่อไปเกี่ยวข้าวก็ ติดต่อตามที่อยู่คือบ้านกระโดนได้เลยนะครับ วันนี้คงจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาชมเนาะ กับรถเกี่ยวข้าวทีมงานซอกราวรถเกี่ยวข้าวร่ำรวยการเกษตรจบคลิปเพียงเท่านี้ เพื่อนๆคนไหนนะถูกใจก็กดไลค์ ถูกใจกดไลค์นะถ้าอยากจะ มีส่วนร่วมก็คอมเมนต์ด้วยนะวันนี้ทักทายเท่านี้ก่อน กับทีมงานซอกราวสวัสดีครับ